ลักษณะของอาการชักขึ้นอยู่กับสัญญาณไฟฟ้ากระจายไปตำแหน่งใดของบริเวณสมอง ซึ่งตำแหน่งของสมองแต่ละบริเวณจะมีหน้าที่แตกต่างกัน ซึ่งลักษณะของอาการชักแบ่งได้เป็น 3 ชนิด อาการชักแบบตัวอ่อน เด็กอาจจะเริ่มมีอาการลำตัวแข็งเกร็งและล้มลงเนื่องจากเสียการตึงตัวของกล้ามเนื้อ จะทำให้ผู้ป่วยได้รับบาดเจ็บทางศีรษะ เนื่องจากแรงกระแทกของการล้ม ลักษณะชักแบบนี้จะใช้เวลาไม่นานน้อยกว่า 1 นาที เด็กก็จะกลับมาสู่ภาวะปกติได้เหมือนเดิม อาการชักแบบสะดุ้ง ลักษณะอาการชักแบบนี้ เด็กจะมีอาการคล้ายคนสะดุ้ง ซึ่งลักษณะเกิดขึ้นทันทีอย่างรวดเร็ว ลักษณะมักจะเกิดขึ้นที่คอไหล่แขนช่วงบน มักจะมีอาการเป็นชุดคือมากกว่า 1 ครั้ง อาการชักแบบเฉพาะที่ ชักเฉพาะที่แบ่งเป็น 2 แบบ ชักเฉพาะที่แบบที่ 1 คือแบบรู้ตัว มักจะเป็นอาการชักที่มีอาการเตือน เช่น การรับรู้ความรู้สึกเปลี่ยนแปลง เช่นการรับรส การรับกลิ่น อาจจะมีความรู้สึกมีอาการชา อาจจะมีความรู้สึกแบบเวียนศีรษะ รู้สึกคลื่นไส้ ผู้ป่วยบางรายอาจจะมีแขนกระตุกเกร็งข้างใดข้างหนึ่ง แต่ผู้ป่วยยังคงรู้ตัวอยู่ขณะที่มีอาการชัก ภาวะชักเฉพาะที่แบบความรู้สึกตัวผิดปกติ ภาวะชักชนิดนี้อาจจะเริ่มจากผู้ป่วยมีอาการเตือนหรือไม่มีอาการเตือนก็ได้ ซึ่งอาการเตือนก็จะคล้ายกับภาวะชักแบบรู้ตัว แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ ผู้ป่วยจะมีอาการความรู้สึกตัวผิดปกติ ณ ขณะชัก ผู้ป่วยจะมีอาการเหม่อนิ่ง อาจจะมีอาการเคี้ยวปาก เรียกผู้ป่วยก็จะไม่รู้สึกตัวไม่ตอบสนอง อาการนี้ยังคงอยู่ได้ประมาณ 1-2 นาที หลังจากผู้ป่วยหยุดชักแล้ว มักจะมีอาการสับสน หรือไม่รู้สึกตัวหรือจำสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ ภาวะชักเฉพาะที่แล้วกระจายไปทั่วสมอง ภาวะชักชนิดนี้พบได้บ่อยมากในทางผู้ป่วยโรคลมชัก คือความผิดปกติที่มีจุดกำเนิดชักที่ใดที่หนึ่งของสมอง แล้วกระจายไปที่สมองทั้งสองข้าง หากภาวะชักนี้นานเกิน 5 นาที ผู้ป่วยก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะชักต่อเนื่อง หรือที่เราเรียกว่า status epilepticus ซึ่งภาวะชักต่อเนื่องนี้เป็นภาวะฉุกเฉิน ควรนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด